Yo what's up สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับผมกับเกม Roblox Map Anime X Ranger X กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งสำหรับคลิปนี้ครับผมจะมาทำการสรุปอัปเดตของ Anime X Ranger X นะครับว่าในอัปเดตวันนี้นะฮะ กี่โมงวะ2 ทุ่มมั้ง นะครับผมแต่ตอนที่ผมอัดอะตอนนี้คือ3 ทุ่มนะฮะคือก็ นานมานานนาน นะครับผมอ่ะนะครับก็มาดูกันดีกว่าว่าจะเพิ่มอะไรมาบ้างนะครับ อย่างแรกครับตัวละครนะที่มาใหม่ครับ ผมไม่แน่ใจว่า อัปเดตนี้เนี่ย เพิ่มมากี่ตัวละครนะ ครับอ่ะนี่อัปเดต เพิ่ม unit มาใหม่3ตัวใช่ไหม3หรือ4ไม่แน่ใจนะครับผม นะครับเพิ่ม unit มา3-4ตัวนะครับ ก็จะมีเอ็ดคาโน นะครับผมยูตะนะครับผมไม่ใช่ยูตะอูตะครับอูตะชื่อมันคล้ายๆนะเนี่ย อีเวนต์นี่รู้สึกว่าคล้ายๆกระต่ายเลยนะผมว่า นะครับผมคล้ายๆเลยนะ แล้วก็ตัวในตู้เนี่ยมันจะมาใหม่ตัวหนึ่งนะไม่วะ ผมไม่แน่ใจ นะครับผมน่าจะไม่มีนะ ตัวมาใหม่ไม่มีนะครับผมนะตัวมาใหม่ไม่มี นะฮะ อัปเดตนี้ครับรู้สึกว่าเขาก็จะปรับปรุงแก้ไขระบบตรงนี้อันนี้คืออะไรไม่รู้อ่ะทุกคน เนี่ยอยู่ดีมันก็เอาออกนะครับผม โอเค ตรงนี้ครับไอ้ตรงสุ่ม reroll เนี่ยรู้สึกมันจะมี auto แล้วด้วยเอ้ยนี่ไงจริงด้วย นี่ไงทุกคน เนี่ย มันจะมี auto ด้วยนะครับผม auto เหรอ โอ้แต่ต้องเสีย Robux นะทุกคนใช่ต้องเสีย Robux มันต้องเสีย Robux นะเนี่ย ใช่ใช่ อันนี้คืออะไร อ่ะลองดิ เดี๋ยวเราแบบลองใช้ดูลองใช้ดู ก็ยังไงวะผมไม่เข้าใจ ยังไงวะผมไม่เข้าใจ คือผมงงว่ะทุกคนกับไออันเนี้ยทุกคนนะฮะงงนะ ใช่โคตรงงเลย นะครับผมแล้วก็ มีอะไรอีกอะ อัปเดตนี้ไม่ค่อยมีอะไรอะผมบอกตามตรงไม่ค่อยมีอะไรนะครับผม คนเล่นมันน้อยด้วยนะตอนนี้ทุกคนคือคนเล่นแค่15,000เองนะฮะมันโดนกบกระแส All Star หมดแล้วผมว่าอ่ะตรงนี้ครับก็จะเป็นอีเวนต์อุตะนะครับผม ก็ตัวดาบมันจะเป็นแบบนี้ทุกคนผมขึ้นรูปมาให้ดูนะขึ้นมาเลยเนี่ยตัวดาบมันจะเป็นอย่างนี้ บอสเนี่ยเลือดประมาณ1,500,000นะครับผมซึ่งไม่ได้เยอะมากคือมันเป็นอีเวนท์ที่เล่นง่าย นะครับผมก็ หลักๆนะไอ้พวกนี้นะฮะตีศูนย์อันนี้คืออะไรปีกเหรอ แมวอะไรวะ ห่วงยางอะไรไม่รู้นะครับผมเนี่ยพวกนี้มันจะเป็นของแต่งนะ มีโอกาสได้ gem แล้วก็ทอง 100% นะผมแล้วก็อันนี้คืออะไรไม่รู้นะ โบลิ่งอันนี้ผมไม่รู้นะว่าคืออะไร แต่คิดนะว่าน่าจะแลกอะไรได้สักอย่างตรงกลาง เดี๋ยวลองมาดูก่อน แลกอะไรได้อะ ผมหาก่อนนะ อูซบย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับผม คิดผมขอหาสักครู่หนึ่งนะครับผม นี่ไงทุกคนเจอแล้วนะอ๋อมันสามารถเอามาแลกของตรงนี้ได้ครับผม ก็อันนี้น่าจะเป็นของสุ่มปะ เนี่ยเดี๋ยวผมแบบ อ๋อก็คือสามารถเอาตรงเนี้ยมาแลกของตรงนี้ได้ครับทุกคนเนี่ย เอามาแลกของตรงนี้ได้นะไอ้ลูกบอลน่ะเนี่ยไอ้ลูกบอลนะ ครับผม คือลูกบอลสามารถเอามาแลกของได้นะครับผมนี่กด นี่ เห็นปะ เฮ้ยอันนี้เป็นอะไรเนี่ย โอ้เพิ่มเลเวล อันนี้เป็นของเพิ่มเลเวลอันใหม่แล้วเนี่ย นะครับผมอันนี้คืออะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมเนี่ย นะ เดี๋ยวผมลองซื้ออัน300ให้ดูแล้วกัน ไม่รู้คืออะไรเหมือนกันนะ ลองซื้อให้ดู นะครับผม คืออะไรเอ่ย โหสุ่มที่สุ่มครับที่สุ่มอันนึง3บ้าไปเลย เพลงนั้นเนี่ยเอาจริง แสดงว่ามันต้องฟาร์มยากมากแน่ๆเลยผมว่า อุ้ยแต่ว่ามันมีโอกาสได้ reroll อะทุกคน มันมีโอกาสได้ reroll นะเนี่ยแต่ว่าไป นะครับก็จะมีให้แลก ของต่างๆนะครับผมคิดว่าเอ็กคาโดน่าจะหาในนี้นะผมว่า เอ็กคาโดน่าจะหาในนี้นะครับผมมีให้แลก reroll โอ้โหสต็อกเยอะด้วยเฮ้ยนี่แหล่งชั้นฟาร์ม reroll ชั้นยอดเลยนี่หว่า มีกุญแจครับผมแล้วก็เป็นผลไม้อะไรต่างๆนะสำหรับอัปเดตนี้ ก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับอัปเดตนี้ นะครับโอเคครับก็เดี๋ยวเรามาทำการแจกโค้ดกันเลยดีกว่าซึ่งโค้ดก็ขึ้นไว้ตรง บนจอผมนะครับก็ไม่รู้ว่ามีกี่โค้ดเหมือนกันนะก็ เอาไปใส่ก็ได้ นะครับผมนะ โอเคครับผมก็คลิปนี้น่าจะไม่ยาวมากเพราะว่า คือ จริงๆอะผมว่าจะไม่อัดแล้วนะเพราะว่า กระแสเกมมันไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วนะตอนนี้นะครับคือมันโดนกบ All Star ไปหมดแล้ว นะครับผมแล้วก็ คลิป All Star เนี่ยน่าจะลงผมน่าจะลงพรุ่งนี้มั้งนะครับผมเพราะว่าตอนนี้คือแบบ คนลงเกี่ยวกับ All Star โคตรเยอะนะครับผมโอเคครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม Subscribe และแชร์ผมด้วยแล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย